ออกรถเริ่มต้น 5,000 บาท รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ขับฟรี 3 เดือน TOYOTA VIOS 1.5e เกียร์ออโต้รถปี 2014 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือ2ศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ คลิปนี้พบกับผมออฟนะครับ คันนี้ครับ ราคาเราขายเพียงครับ 328,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนงวดเพียง 5,900 บาท สูงสุด 84 เดือนครับ รับประกันราคารถของเราถูกที่สุดแน่นอน ตัวรถนะครับมีการรับประกันว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100%ครับ ตรวจพบยินดีรับคืนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาทกันไปเลยครับ ซื้อรถยนต์มือ 2 ต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปี มีรถยนต์มือ 2 สภาพสวยให้ท่านได้เลือกมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100%หากซื้อไปแล้วครับ ตรวจพบว่าเป็นรถมีอุบัติเหตุ ทางเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้ท่านถึง 100,000 บาทกันเลยศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวยระดับ 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือ 2 กับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับผม เดี๋ยวเราดูโดยรอบของคันนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ก็มาพร้อมล้อแม็ก 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วย 4 เส้นนะครับ โดยรวมของภายนอกนะครับ ทางร้านของเรามีการปรับแต่งเช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับ ซื้อคันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ด้วยค่างวดที่ไม่แพงนะครับ และรับโปรขับฟรี 3 เดือนกันไปเลยครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็เนี่ยครับล้อ 15 นิ้วไปเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟแบบธรรมดามีโลโก้ VIOS ติดนะครับ เป็นตัว E รองท็อปไปเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของภายในครับก็จะมาในโทนสีดำนะครับ เป็นสีแผงประตูก็จะเป็นดำทั้งหมดเลยนะฮะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัดลายนะครับ แล้วก็จะมีปรับไฟฟ้านะครับ มีปุ่มเปิดสปอตไลท์นะครับ ที่พวงมาลัยก็จะมีถุงลมนิรภัย 1 ลูกนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ คันนี้ใช้งานมาเพียงครับ 119,119 กิโลเท่านั้นนะครับ คอนโซลสวยมากครับ สภาพใหม่แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นจอ CD Android มานะครับตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนต้องบอกว่าตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มแล้วครับ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นมากครับ ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ตัวเก่าอยู่นะครับก็มี low ขึ้นเขาลงเขานะครับ ถัดมาในส่วนของเบาะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่ขาดนะครับ ทางร้านเรามีการซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผม มาดูในส่วนของด้านหลังครับ เป็นเบาะพรมเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์มากครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ฟรีนะครับ และส่งมอบรถให้ถึงที่ฟรีด้วยครับผม ซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศมั่นใจได้ 100%ครับ เราขายรถยนต์มือ 2 มา 30 กว่าปีแล้ว ด้วยประสบการณ์การันตีเรื่องคุณภาพแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่องเก็บของและเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่องเก็บของเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ กว้างเลยนะฮะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็น 1,500 ซีซี 4 สูบนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สมาแน่นอน 100% ครับ สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ เรามีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบ น้ำมันเกียร์ ระบบทุกอย่างต้องใช้งานได้ปกตินะครับ แน่นอนว่าลูกค้าออกไปแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ ผมรับประกันได้เลยครับ ไม่ได้ซ่อม 100% ครับ เรามีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ระยะ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0858601499 บันทึกเบอร์จะเป็นไลน์ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมครับ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ สามารถชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ หากไม่อยากพลาดรถสวยราคาถูกและรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ อย่าลืมกดติดตามรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ